ตื่นเช้ามาก็มาออกมาที่ร้านก็จะต้มไข่ไว้ ต้มไข่ไว้คือเก่าเลยพี่น้อง สองฟอง วันนี้มีปลาทู วันนี้เปิดร้านนะจ๊ะ เฮงๆ เด้อมื้อนี้ อันนี้มีอ่อมม้าม แล้วก็ผิงมีปลาทูนะคะ ก็เดี๋ยวก็เอามาจี่ เอามาจี่ ปลาทูสองตัว วันนี้วันอังคาร เปิดร้านนะจ๊ะ ร้านญาญ่าเปิด รับสมัครลูกค้ารายอัตรา มาเด้อพี่น้อง ได้ฤกษ์งามยามดีเปิดแล้วบาดนี้ มา ก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวตามสั่งก็ว่ากันไป รับสมัครลูกค้ารายอัตรานะจ๊ะ สั่งมา เดี๋ยวผิงไปส่งถึงที่ เหลือแต่สิป้อน Good morning ยามเช้าจ้ะ แต่ว่าเนื้อยังตุ๋นอยู่นะคะ ยังไม่เปื่อย ถ้าหมูได้อยู่ หลังจากที่หยุดไป 5-6 วัน เนื้อสด เนื้อหยังก็ว่ากันไป หมูหมากาไก่ รับสมัครลูกค้าหลายอัตรานะจ๊ะ รับสมัครผู้รับเหมาด้วยมา แล้วก็จะมาอบปลาทูไว้นะคะ สองตัวเลย ในระหว่างมื้อเช้า ยังไม่ได้กินอะไรนะคะ ก็อยากจะแบบว่าเขาเอิ้นนะ เสริมแบบว่า ความดูดีนะยังน้อย ก็จะเป็นแบบคอลลาเจนเฟสโดส เอามาชงกินระหว่างวัน ก็ให้ร่างกายผลิต คือเราทำงานตรงนี้เนี่ย มันต้องเจอแดดนะคะ ต้องเจอแดด ต้องเจอแบบอย่างหลายๆ อย่าง ผิวข่อยนี่ดำ มื้อนี้ไปส่งของก็จะคนละสี ถ้าไม่มีตัวช่วยนี่คือแบบดำกว่านี้อีกนะ ผิงสั่งมาเป็นแบบแพ็คเท่าไหร่ แพ็ค 30 เลย เขย่าแล้วก็เป็นคนที่ติดหวาน ชอบกินน้ำหวาน เนี่ยแทนได้ ชงกับน้ำเย็นๆ อร่อยมาก แล้วก็จะจิบไประหว่างวัน กินตอนท้องว่างๆนี่แหละ กินอึกใหญ่ไม่ได้ก็ เปรี้ยวๆหวานๆ แต่ไม่มีน้ำตาลนะคะ กินประจำจะหมดแล้ว เดี๋ยวจะสั่งอีกอยู่ สนใจก็กดในตะกร้าพูดด้วย ต้มไข่เสร็จแล้ว มื้อเช้าของเรานะคะ ก็จะกินเป็นไข่ต้ม อันนี้จะเป็นต้มสุกเลย มัน นุ่ม อร่อย ตอนนี้ประมาณ 10 โมงกว่า ปลาทูก็อบไว้นะครับ เอาไว้กินตอนบ่ายหรือระหว่างวัน วันนี้ งดน้ำงดอาหารหลัง 2 ทุ่ม จิบน้ำได้อยู่ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ คุณหมอนัดไปขอนแก่นอีกแล้ว รอบนี้จะไปตรวจน้ำตาลด้วย แล้วก็ตรวจเลือดทั่วไป เขาก็เลยให้งดอาหารหลัง 2 ทุ่ม มันนัว อร่อย ครับ เอาก๋วยจั๊บเนาะ ธรรมดาหรือพิเศษ พิเศษเส้นครับผม ใส่ถุงมาครับ ปรุงนี่ โอเค <laughs> บ่ใส่หอมกระเทียมเนาะ หอม ญาญ่ากำลังผัดซีอิ๊ว เอาราดหน้า ปรุงมา ผัดซีอิ๊ว โอ้ แม่น ราดหน้า เปิดร้านวันแรก 30 บาท แม่ทอน 70 เดี๋ยวก่อนนะ เรื่องเหรียญ อันน่ะส่งไป ปลาทูของเราก็หอมมากเช่นกัน อันนี้พิงพริกอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะอบอีกรอบหนึ่ง น่ากินมาก พามาดูเนื้อตุ๋น กดบุบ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  เนื้อตุ๋นญาญ่า ตุ๋นเตาถ่าน มีเอ็น มีทุกอย่างนะคะ แล้วแต่วัน บางวันก็เปื่อย เปื่อยสำหรับวัยรุ่น แต่คนแก่ก็จะเคี้ยวยากๆ หน่อย <laughs> อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ มันน่ากินมาก อร่อยมาก ปลาทู มัน อันนี้อบลมร้อนเอา อันขี่รถ พากันขี่รถไกลไปคุณ ขาหมู พุธพฤหัส ปลาทู แม่น หาหมอกันเช้า จ้ะ งดอาหารหลัง 2 ทุ่ม นี่ก็ โอ้ มื้อนี้เขาปิดเทอมได้จังหน่อยก่อน มื้ออื่นไปขอนแก่นพี่น้อง งดอาหารหลัง 2 ทุ่ม จีบได้แต่น้ำ อ่ะอย่างนั้นก็มีถั่วครับ
ไม่ต้องขอบอกอีกนะ
นี่เอาแต่ทำ อันนี้ก็ให้ลูกน้องเขาทำเองนะคะ เฮากับระดับ CEO เฮาก็ นอนตากพัดลมเบาๆ อันนั้นก็เราก็ปล่อยให้ลูกน้องทำนะคะ ระดับ CEO เขาก็นั่ง นั่งกินอิ่ม กินอิ่มแล้วก็นอน <laughs> เออ Sorry baby ส่งของแป๊บนึงนะ busy